สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้ เรามาทำ ส้มตำ ทะเลกันนะคะ วันนี้ก็มีมะละกอ นางเอกของงานมะละกอ พริก มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มี ปูนะคะ ปูสดๆเลย ปูม้าสดๆ แล้วก็ ปลาทูแท้ ที่อบเรียบร้อย ผักสด มามีกุ้ง มีหอย มีลูกชิ้นปลา แล้วก็ ผักสลัดแก้วนะคะ ผักกาดแก้ว แล้วก็ ครกกับสาก ซึ่งใหญ่มาก สามสิบดอล ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็ ของหวาน หลังกินเสร็จก็มี เครื่องเคียง ให้แก้เผ็ดนะคะ แล้วก็มีพระเอกของงาน ปลาร้าแซ่บพี่ไหม นะคะ แซ่บไมค์ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้ทำแกงแต่จะ ใส่ได้นิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีทำกันนะคะ รอสักครู่เราจะมาแซ่บด้วยกัน โสรยาแซ่บ in Australia นะจ๊ะ เดี๋ยวมาทำกันค่ะ พริก
Yeah.
กระเทียม
Uh, it's
เผ็ดตายบ่เอาเรื่องค่ะ อันนี้ คุณอะ
It's also American, isn't it?
โคกกระปูได้ใจขนาด
American you know, like what what you hear
อาชีพเก่าเด้ขายตำบักหุ่งนี่
on uh,
มีผักขะแยงไหม อยู่นี่
I, I go down the beach a fair bit, right?
ไม่มีค่ะ
And I, as, as you know, the Royal Bendigo there. And um, uh, prior to that,
ใส่ ถั่วนะคะ
there was a, there was a guy I used to know, I know still know him, um,
ถั่วลงไป
when I lived in Queens. And we used to come into Queens on the beach there, and he'd go every every Saturday, uh, every every Saturday afternoon he'd be there
แล้ว ก็ใส่เส้น มะละกอลงไปนะคะ
to the pub. And he came out one night time and there was
ตามด้วยมะเขือเทศ
just doing on his highway. And this came to the girl gets up,
มะนาว
and the lady gets out, and the sorry, the woman gets out.
เนี่ยเล่นมะนาวตั้งเยอะนะแพงนะมะนาวนู่นน่ะ
มึงดับหรือยัง
ไม่ได้ดับ
โอ้โห
Story that you'd hear
เนี่ยลูกเดียวนะลูกมันไม่มีน้ำ
out.
Yeah, bullshit story.
Yeah.
อ่ะ เนี่ยน้ำปลาร้าพี่ไหม
Yeah,
เขามีการหวงนะคะเขาเขามีการหวงไอ้
What do you mean?
มะนาว
What?
นี่
Like it was exactly the same.
พูดถึงมะนาว
Not telling me what I went up to, you
เออ
มะนาวตาจอน
know, I wouldn't want to assume that I do something <laughs> I get in trouble.
เตรียมถุงไว้นะ อืมไว้ฝากคุณเนี่ย
And so
ลงมามาเลยเนี่ย
<laughs> second on the
Yeah, give us that.
แมว
Thank you.
เดี๋ยวก็ตามไม่เข้ากันนะคะ
Slices in. You know,
ป๊าดครัวอยู่นี่คือใหญ่แต่ว่า
ถ้า
I, I
คือใหญ่กัน
บ้านเราเรียก
saw the I said, go down tonight.
ยวก ยั่ว
I asked the motor.
อันอยู่นั้นนะมีแค่ใส่นี่ได้ใส่นี่ไม่มีได้อยู่นะ
He goes, he goes up to me and says,
ถ้า ฟินแลนด์ อ่ะนี่เหรอฟินแลนด์น่าจะนั่นนะ
he's
ใช่ไหม
อืม
อยู่นู่นนะที่ ทำงานของพวกหนูกินได้กินได้ฟรีเลยได้ทุกอย่างผลไม้ทุกอย่างแต่ห้ามเอากลับบ้านแต่พวกหนูก็ลอยเอาใส่กระเป๋า
fifty-four, he looks like.
กลับเลย
Ah, yeah, I, I, I was pretty keen young one stage, and uh, I
โอ้
um,
พี่น้อ
didn't, didn't like it, and
ง เดี๋ยวมีอย่าง
you know, it's not, not for my, I don't, I don't want my missus to be
หนึ่งต้องใส่คือ ผงชูรส
not top
ขอ
ผง
myself.
นัวนัวแซ่บๆเลยอยากกินส้มตำนานเลย
นัว ผงนัว
พอแล้ว
Well, the biggest laughter I ever had was,
ใส่ มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อย
uh, again,
เฮ้ย
years before,
รสที่ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่หมดเลย
um,
รสอะไร
um, I had a, um,
ผงชูรสอะจำได้
a workshop,
ถุงนิดเดียว
something about
พี่หนูไปอยู่นู่นหนูหมด
อันนั้น
and vasectomies, I had one a long
หลายโลแล้ว นะ
ไปใส่ที่ คอนแลนด์นั่น
time ago,
ชิมก่อนนะคะ
ตัว
พี่ไม่ค่อยชอบใส่ผง
and I said, oh, my, my brother's just had one uh, the other day, and uh,
เพราะอันนั้นเหลือหน่อยโอ้ยนี่แก่ดีไหม
he, he walked out.
อื
โอ้ยกินเขาบอกอย่ากิน
ม
ผงชูรสเยอะลูกลูก
Yeah, yeah, thirty-two
รสค่ะ
สมชายอะค่ะ
Right early in, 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 in,
ลูกคนแรกก็กิน ผงชูรสเหมือนกัน
เสร็จแล้วนะคะ กินไปเถอะค่ะผงชูรส
in the years. And he was, um, he was actually a
แซ่บ
สักกระเบือ
เลี้ยงสาม